ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะความฝันของ เอฟ ซี สารคามนะคะ เพิ่นฝันนะคะเพิ่นฝันว่าช้างเข้ามาในหมู่บ้านนะคะช้างตัวใหญ่ๆเข้ามาในหมู่บ้านพอมาใกล้ๆแล้วเพิ่นเห็นเลขขึ้นอยู่หน้าผากช้างนะคะตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เห็นเลขขึ้นอยู่อยู่ข้างๆท้องช้างนะคะอยู่ข้างๆท้องเพิ่นก็โตใหญ่คือกันนะคะมีแต่เลขสองโตนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ เอฟ ซี สารคามงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์
ครับผม
นนทิยาโทรมารบกวนบ่
ว่าครับกำลัง
ได้ยิน
กินข้าวแล้วพอดี
ค่ะ กินข้าวเด็กเนาะได้ยินข่าวว่าน้ำท่วม
กินข้าวต้องออกกินข้าวต้องออกครับ
บ่ค่ะได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมนาบ่ค่ะ
ท่วมมาท่านบกอยู่ครับเพียงอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้เขามันยั่งเขามันตายจะได้หาดับไม้หาเหตุไหม
อื ม แม่เขาบ่เปื่อยหมดแล้วติอาจารย์เอาว่านได้อยู่บ่ค่ะ
จะได้วานไหม ครับ
เดือน
จักจะเป็นจังไดบ่
นี่มันเดือนเดือนจะเดือนสิงหาแล้วมันสิได้อยู่บ่อาจารย์คันบ่ได้เอากามาดำ
จักเพิ่นว่าเพิ่นว่าดำเพิ่นว่าว่านไว้เดือนนี้ เดือนเก้าคุณก็สิได้ดำอยู่วันเดือนนี่มันนี่มันเดือนแปดเนาะ
อ๋อว่านหมาย
แปดสิงหาคมมัน
ว่านนี่หมายถึงว่าต้องตกกาไว้ถ้าดำแม่นบ่ค่ะอาจารย์
กลาง ครับ
อืมโอ้ น้ำมาหลายคักเนาะ
น้ำห้วยฝายเชียงคำ
อืม
ขาด
ทุกปีเคยเป็นจั่งซี้อยู่บ่คะอาจารย์สารคาม
มันลง บ่ครับบ่เคยเปลี่ยน
อืม
ท่วมเทื่อหนึ่งมันประมาณเดือนปีพ.ศ. หกสิบ
ค่ะ
ครับผม น้ำน้ำมันหลากซื่อๆแต่ว่าก็ลงไวอยู่
ค่ะ โอ้ผ่านมาห้าปีหกปีแล้ว
แต่ว่า ครับผม ครับ ห้าหกปีหกเจ็ดปี
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ฝันบ่คะอาจารย์
ฝันนะครับ
ฝันว่าจั่งใดคะ
ถ้ามันสิแม่นเมื่อฝันนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวตัวเลข
เลขเอ่อมีคนเขียนให้หรือว่าเลขจั่งใดคะอาจารย์
ฝันเห็น คนที่ ที่สร้างมากครับ
ค่ะ
จนได้จุหน้าผากสร้างนะครับอยู่ข้างๆเนี่ยข้างข้างท้องมัน
อืม สร้างตัวใหญ่หรือสร้างตัวน้อยคะอาจารย์
ช้างตัวใหญ่เลยครับนี่
อืม
ผู้ชายขึ้นนั่งอยู่เทิงช้างสองคน
สร้างมีจักตัว
มีตัวเดียวครับ
อืมฝันดีเนาะ เราเพิ่นเขียนเลขไว้อยู่ข้างสร้างมันบ่ค่ะอาจารย์
เลขอยู่หน้าผากช้างไหมครับ ผาอยู่ผาปกมันจะเป็นผาเขาเอิ้นอิหยังอยู่ปกอยู่หน้าผากช้าง
อ๋อโป๊กอยู่หน้าผากสร้างนี่คล้ายๆสร้างที่ว่าเพิ่นจะเอาไปลบเอาไปในวังแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมมันมีผามันเป็นผาอยู่หน้าผากลงมาย่อยๆ
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
อาจารย์จำได้คักบ่ค่ะ
จำได้ครับแล้วครับตัวเลข
อืม
ตัวใหญ่แล้วเนี่ยเต็มหน้าผากช้างเลยไหมครับ
ตัวสีแดงหรือตัวสีใดค่ะ
มันเป็นแต่ว่ามันบ่เป็นตัวสีแดงครับมันเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ
ค่ะ
ครับผม สีน้ำเงินอยู่ข้างๆครับ เขียนใส่ตัวเลยเนี่ยอยู่ข้างๆเป็นตัวเลขเขียนอยู่ข้างช้าง
อื มเขียนอยู่ใส่โตสร้างเลย เป็นโตสีใดค่ะอยู่ข้างโตสร้าง
ครับ ข้าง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 ช้างครับเป็นตัวคือกันครับสีเดียวกัน
อืม แปลกเนาะ
ครับผม ยังเขาขี่มาหา คือเพิ่นขี่มาหาขายของขายหยังสิแหม
อ๋อ ขายสร้อยขายอั่นแหวน
ครับผมคล้ายๆแบบนั้นล่ะย่างผ่านหน้าบ้านไปครับผม
ที่ว่าสร้าง อ๋อ ที่ว่าสร้างมาจากทางสุรินทร์แม่นบ่ค่ะ ที่ว่าเพิ่นมาหาขายนู่นขายสร้อยขายพระอืม
ครับผม มาหาขาย คล้ายๆมาหาขายล่ะในความฝันน่ะ
อ๋อ
ย่างกายมาบ้านน่ะ แต่ว่าตอนมาเนี่ยบ้านบ้านเนี่ยมาฮอดหน้าบ้าน
ค่ะ
เฮาเหลียวไปเบิ่งมันมันยืนกำลังสิเข้ามา ปากซอย
ค่ะ
ตัวเลขมันกลางอยู่นั่นแหละครับอยู่หน้าผามัน
อืม อาจารย์เห็นเลขเป็นตัวได้ค่ะอยู่หน้าผากตั้ง
เห็นเป็นหาเก้าครับ
ห้าเก้า
ครับ
แล้วอยู่อยู่อยู่ข้างท้องสร้างเลยค่ะ
วันนี้เวลาวันนี้มันเลยย่างมามาฮอดหน้าบ้านยังไม่เห็นอยู่ข้างท้องข้างข้างตัวข้างมันอีก
ค่ะอยู่โตเพิ่น
ครับผมสามเก้าไปอันนี้ก็ได้ครับผม
อื มสามเก้า
ยังเป็นตัวครับผมครับผมมันเป็นตัวสีน้ำเงิน
ค่ะ
ครับผม
สามเก้าอยู่โตสร้าง
ผู้ ที่ขี่ผู้ชายสองคนอยู่เรื่องหลังทาง
ค่ะ
คือคนขี่ธรรมดาเพิ่นก็เอาขากระดิกกระดิกกระดิกกัน
อื
หูต่างมันก็แวบออกไปทางเนี้ย
ม อื
ทางนั้น
ม อยู่หน้าผากนี่เป็นห้าเก้าอยู่โตสร้างนี่เป็นสามเก้า
ครับผม
โตชัดคือกันแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมตัวสัตว์ด้วยกันเหรอครับ
อืม อาจารย์ฝันแต่มื้อใดค่ะ
ช้างตัวใหญ่ ฝันฝัน ตั้งแต่สองมือสามมือขึ้นหลังไปนะครับ
อืมฝันเห็นเลขเป็นโตอยู่ช้าง อยู่หน้าผากช้างนี่คือห้าเก้าอยู่โตช้างนี่คือสามเก้า
ครับผม
โตสีน้ำเงิน
ครับผม
อาจารย์เคยฝันแบบนี้อยู่บ่ค่ะ
ครับ บ่ครับบ่เคยฝัน
อืม
บ่เคยฝันเห็นคักๆตอนนี้เด้
ก็บ่แน่เด้เนาะค่ะอาจารย์เพราะว่าเพิ่นเห็นน้ำท่วมนาเพิ่นอาจจะมาให้โชคก็ได้
ผม ครับครับ เพลงออกตอนนี้ไปใกล้ไว้น้ำมันเหม็นน้ำเหม็นน้ำเอา
อืมข้าวเน่าแล้ว
น้ำเนี่ย ครับผม
โอ้มันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ข้าวมันก็เน่า
มันเป็นสองอาทิตย์แล้วมั้งครับ
โอ้ยข้าวเปื่อยเลย
ครับผม
เฮ้อแต่แต่เสียดายข้าวเนาะ
พวกเพิ่นนั่งคนดูนกันจ้าง ดำใหม่ๆ มานี่มาหรือเบิดมิดอีหลีเลย
อืม
<laughs> บ่เหลือหยังจักอย่าง
โอ้ยจ้างจ้างคนดำเพิ่งดำแล้วแล้วน้ำท่วมไปหมดเลย
ครับผมเพิ่งดำแล้วครับผมเพิ่งเพิ่งดำแล้ว น้ำมาลืบเลย
อืมแถวแถวบ้านนี่ยังมีหน้าดำอยู่บ่ค่ะ
ดำอยู่ครับเพิ่นดำอยู่
โอ้บ้านนนทิยาส่วนมากบ่ค่อยดำมีแต่หว่าน เอ่อก็ไปสามหม้องใด
ว่านไว้แล้วครับผมว่านไว้แล้วบัดนี้พอเกิด
หม้องใดมันห่างก็ไปสาม
มื้อหนึ่งเพิ่นก็เทิงหญ้าหลายเพิ่นก็ไถดำใหม่
อืมถ้ามันบ่เกิดไถดำ
ครับผม ครับผมไถดำใหม่ ทางนี้เพิ่นจ้างดำมาหลายครับผม
ค่ะสรุป
หม้องว่านก็ว่านหม้องดำ
สรุปว่า
ครับผม
อาจารย์ฝัน ฝันเห็นช้าง
ครับ
ช้าง ช้างเข้ามาในหมู่บ้านฝันเห็นช้างอยู่หน้าผากช้างมีเลขห้าเก้าอยู่ข้างข้างโตช้างมีเลขสามเก้า บ่มีเลขสามโตแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ใช่บ่ครับ
บ่มีเลขสามโตแม่นบ่ค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นสามตัวนี่ครับ
มีแต่สองโตล้วนๆ
ครับผมสองตัวเลยครับ
อืมแปลกเนาะ อาจารย์
ครับผม
ได้สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วบ่คะซื้อไว้แล้วบ่
ซื้อผมซื้อไว้ลอตเตอรี่มันเป็น สามเก้ามันบ่มีในเกตอะไรได้ได้เก้าสาม
อืมได้ตกกลับได้เก้าสาม
ได้เก้าสามครับผม เก้าหาก็ยังหายากยังหาเก้าเก้าหา
โอ้ยทุกงวดค่ะหาเก้าเก้าหานี่เป็นบ่รู้ว่าเป็นเลขอิหยังหายากทุกงวด
ครับผม
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้
ครับผม
เอฟซีโชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ เอฟ ซี สารคามนะคะงวดนี้เพิ่นบ่มีเลขสูตรเพิ่นมีแต่เลขฝันนะคะเพิ่นฝันเห็นช้างนะคะช้างเข้ามาในหมู่บ้านช้างมาตัวหนึ่งมีผู้ชายสองคนนั่งอยู่หลังช้างนะคะพอมาใกล้ๆแล้วเพิ่นก็เห็นเลขนะคะเลขอยู่หน้าผากช้างนี่คือเลขห้าเก้านะคะตัวใหญ่ๆตัวสีน้ำเงินนะคะ แล้วข้างๆตัวช้างนะคะก็เป็นเลขสามเก้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ มีแต่เลขสองตัวล้วนๆนะคะ นะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เคยฝันแบบนี้ออกบ่ออกบ่รู้นะคะเพิ่นเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าเป็น ตัวเลขโชคลาภบ่นะคะใส่บ่ใส่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของ เอฟ ซี สารคามนะคะ